ในช่วงแรกจะเป็นบทเพลงสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้บ้านเรานะครับ เดี๋ยวสักครู่จะให้ตามคำขอแล้วกันอยากฟังเพลงอะไรเขียนเข้ามานะครับ
ที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel 2ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เดินทางมางานช้างครับพี่น้องนะครับผมมาชมนันทวันภาพยนตร์ D559 นะครับวันนี้ลงงานช้างนะครับผมโอ้วันนี้สนุกแน่นอนครับพี่น้องนะ ฝั่งนู้นมีเวทีครับผมนะฝั่งนี้หนังครับผม ใครชื่นชอบสไตล์ไหนจวดได้ตามสบายเลยเด้อนะครับแต่ถ้ารถบัมนู่นฝั่งนู้นนะครับพี่น้อง <laughs> นะคืนนี้ผมจะไปทุกเวทีเลยนะครับผม อ่ะวันนี้พามาชมบรรยากาศครับตอนนี้ 17:43 น.นะครับอาจจะได้เก็บบรรยากาศของการ sound check มาให้ชม นะครับตอนนี้ถามว่าการติดตั้งถึงไหนแล้วนะครับถ้าไม่นับรวมกับจอ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในส่วนของการเซตระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟตั้งตู้ ต่ออะไรเสร็จหมดแล้วครับผมนะตอนนี้ power นะครับผมพร้อมที่จะใช้เสียงได้เลย นะครับรอเวลาแค่ sound check เองนะครับผมนะสวัสดี FC นันทวันกรุ๊ปคเนียฟังเนื้อบาทโจมาเฮยกดไลค์กดแชร์ดอกตะเนือบพองเนื้อบาทนะโจโมกหัดดิ่งตะดอกตะเนือบพอง <laughs> เฮ้ยนะหลายท่านบอกช่องบ้าโบโคเตกเข้ามาจะต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผู้จัดการนุหน่อยนะครับว่าทำอะไรอยู่นะครับผม
มันมองเห็นไหม จ้ะ
จานสวัสดีครับผมทำอะไรครับนี่
เอาไฟพาที่เหลือ
อ๋อซ่อมบีมครับ
โอ
ไปส่อง้
เป็น sound engineer เป็นดีเจเป็นทั้งนายช่างอีกครับผม
ข้างบนลงมา ไฟพา LED
สุดยอดจริงๆเลย
ดัดแปลงซ่อมบีม
ผู้จัดการผมนี่ <laughs> เอาทุกอย่างเลยนะครับผม
รถนายตูนมา พอดีมันคนละรุ่นครับมันใส่ไม่ได้ก็เลยต้องดัดแปลงเอา
แล้วก็มันปิด
อ๋อนะครับผม
กากบาทนี่แล้วก็ไม่
อันนี้เอามา เชื่อมตัวไหนอาจารย์
เอาสายตูดมันมาเชื่อม
มองเลย
อ๋อนะครับผม วันนี้จะเป็นบีมที่ใส่บนนั่งร้านเดี๋ยวเนาะ ด้านขวา
พอดีบอร์ดตั้งแต่รวมหน่วยมันอุบิเหตุหน่อยพอดี บางตัวมันช็อตบางตัวไม่ช็อตมันไฟย้อนไปย้อนมาบอร์ดพัง
<laughs> นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเชื่อมตัวนี้ก็น่าจะพร้อมใช้งานนะครับผม
ได้ไหมต้องรอลุ้นครับไม่ยังไม่ได้
<laughs> 17:45 น.นะครับตอนนี้พร้อมที่จะ sound check แล้วนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่รวมกับขึ้นจอแค่นั้นเองนะครับผม วันนี้ใครชื่นชอบหน้าตู้ลำโพงหนังก็จัดได้เลยนะฮะแต่ถ้าใครชอบสไตล์คอนเสิร์ตฝั่งนู้นหรือว่าจะเป็นรถบัมป์ก็ด้านในนะครับผมวันนี้ของกินเยอะมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์นุแกทำงานก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรา เดินชมบรรยากาศนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบนันทวันภาพยนตร์ด้วยนะครับผมวันนี้ลงจอขนาด24เมตรหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับผม วันนี้ก็ถ้าว่าดูทิศทางของลม เหมือนลมจะตีมาจากหลังนะพี่น้องนะฮะ ไม่เป็นไรครับผมอาจารย์นุบอกว่าไม่กลัวหรอกครับผมยิงอย่างแน่นหนาเลยครับผม อ่ะไปเดินดูระบบไฟกันหน่อยครับพี่น้องนะในช่วงรอ sound check นะครับผมนะฮะวันนี้ขึ้นเหมือนเดิมครับผมนะฮะนั่งร้าน4ชั้นนะครับในส่วนของตู้อเมเจอร์ทั้งหมด8ตู้ครับผมพี่น้องนะงานนี้เสบด่างเหมือนเดิมครับผมนะฮะ นะ จะนับ เบสนะครับผม21นิ้วข้างละ16ใบเหมือนเดิมครับผม โอ้ไฟแสงสี พาววันนี้เต็มยศเหมือนเดิมครับผมนะฮะวันนี้ไม่เห็นบนจอนะ <laughs> วันนี้พาวไม่มีบนจอนะครับผมวันนี้เอาแต่หน้าตู้ก็พอ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระเทยไม่ว่าจะเป็น สาวๆหรือว่าจะเป็นหนุ่มๆนะครับเจอกันได้นะครับผมหน้าตู้ลำโพงนะฮะ นี่ครับพี่น้องนะลมตีมาหลังนะครับ นี่นะครับผมปลายธงสะบัดมาด้านหน้านะครับผม แต่ไม่แรงครับผมวันนี้นะโอ้ดูป้ายครับผม สีชมพูตัดฟ้าแล้วก็เขียวแก้วเลยพี่น้อง ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงฝั่ง รถบัมหรือเปล่านะฝั่งนู้นนะครับผมเวทีตอนนี้ก็ ยังเงียบอยู่เหมือนกันนะครับผมท้ายเว้ยหรือเงือกอย่างเนี้ยท้ายมันเตือนบ้านโอ้ยนังกินอะมวย <laughs> โอ้ ยูทูบเบอร์ดังแห่งตำบลสเกเจือม <laughs> ใช่ไหมคนละตำบล <laughs> นะ บรึงภาคในที่หนึ่งนะครับ ทนายความ ตอนนี้รอแค่เวลา sound check นะครับผมพี่น้องนะมาทันเด้อใครชอบหนังใครชอบเวทีใครชอบรถบัมเอาที่ชอบแล้วกันนะครับผม ไปดู power ครับผม อ๋อก็ได้เมียนเต็นนี่มึงดำ เธอเว้ย อ๋อนี่ขมาดโคยสตางโจตัวนังกาชางไงนี่ประทาโจตัวที่มาร้อมโคยตังที่รอบแต่ไม่ได้ อ๋อคันนี้ข้างกราวนี่นี่โอ้อะไรเอ้ยนี่ แม่นบ่ กะทานังตุมือกระมอมรถบัมแต่ชิบหายเฮ้ยนี่เสียตังค์สองเด้งเนี่ยนี่วันนี้นี่ <laughs> นี่นะครับผม เทอร์โบ 5,500 นะครับผมแล้วก็ที 4,000 ครับ รอบรรยากาศช่วง sound check นะครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะได้ชมช่วงดีเจสบะมาเลยนะครับ อ๋อเด็กหน่วยทำอะไรเนาะนี่ยกเต็นท์มา เป็นฐานทัพของหน่วยนะครับนี่ <laughs> ยกฐานทัพมาแล้วโอ้มึงจะนับ โอ้บรรยากาศสวยงามครับผมวันนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับผม background จะเป็นด้านหลังบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะยามอัสดงเงี้ยนะสมบัติสมนวนติด นะครับผม ตอนนี้ อาจารย์นุผมก็กำลังที่จะเช็คทางด้าน beam อยู่นะครับ โอ้สวยเนาะพี่น้องละอ้อเตอบัดนี้ background ด้านหลังเป็นทางด้าน พระอาทิตย์เริ่มตกนะครับผมก็จะมีเป็นสีแดงๆของเมฆนะครับผม ตัดด้วย background โครงหนังของนันทวันภาพยนตร์นะครับผม very good เลยครับผม ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะพอที่จะได้ค่านะอู้นะฮะตำไรมาเฮ้ยบัตรหนู ช้างครับพี่น้องนะฮะภาษาเขมรเฮาตำไร โอ้มีช้างด้วยครับผม อ๋อลองแล้วครับ ลองเสียงแล้วครับ
ในช่วงแรกจะเป็นบทเพลงสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้บ้านเรานะครับ เดี๋ยวสักครู่จัดให้ตามคำขอแล้วกันอยากฟังเพลงอะไรเขียนเข้ามานะครับ
เนตาปริงบองบองทองกี เดียวเลย บองกันโม บองอยากรอ เมื่อปริงกัน อีเนี่ยไงกี่เกือบกอบมาโดนทมอ ตะกี้สร้างโม มันอยากรอ มาลอกันบอนเลย ปริงกีสนับสนุน
Yeah. อยู่กับเล อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาตินานาแล้วบายใจ อยู่ในเมือง มันวุ่นวาย มองไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงสูง หาปูปลา ทำไรทำสวน อยู่กับความพอเพียงและเพียงพอ อยู่อย่างนี้ มันบายใจ ไม่มีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา เฮ้ อึดอัดใจ ไม่มีสุข กลับมาพังกายใจที่บ้านเรา ไปทำงาน แล้วต้องทุกข์ เงินทองสะดุดพอข้าวของมันแพง